หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ค่ะจากรายการทอฟ้าผ้าไทยค่ะนี่เป็นปีที่สองแล้วที่มีโอกาสได้มาร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะคะก็ก็เป็นเกียรติมากๆปีนี้ก็พี่หมีมาด้วยค่ะ
ช่วงนี้เหมือนรับงานคู่บ่อย
ๆไม่บ่อยนะคะก็แล้วแต่โอกาสมากกว่า
แต่ปีนี้ดูพิเศษนะคะที่พี่หมีมาเดินด้วยในชุดผ้าไทย
ใช่ค่ะก็อยากจะ เขาเรียกว่าไงดีช่วยกันบอกต่อให้คนได้หันมาสนใจกับผ้าไทยมากขึ้นแล้วก็ให้ชวนมาดูรายการทอฟ้าผ้าไทยค่ะก็จะมีวันแรกที่จะออกรายการก็คือวันที่สี่สิงหาคมนี้ค่ะ
สารวัตรชินหรือยัง ออกงานบ่อยๆชิน
ชินไหมคะ
ยังครับ
แต่ก็ดูไม่เคอะเขินนะ แต่ก็ดูเป็นนายแบบมืออาชีพได้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับยังไม่ถึงขั้นนั้น
พี่หมีคะต้องถามก่อนเลยว่าพี่หมีเองก็เป็นคนที่ใส่ผ้าไทยอยู่แล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะพอได้มาใส่ผ้าไทยอย่างนี้
ผมรู้สึกเหมือนวัยรุ่นขึ้นนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าชุดผ้าไทย
อย่างน้องแพรเองก็ใส่ประจำอยู่แล้วด้วย
คือเราก็จะเห็นว่าผ้าไทยสามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ทุกวันนี้เราก็สามารถมาดีไซน์ในแบบที่ที่สมวัยได้กับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีได้
ฝากถึงคนไทยให้แบบกลับมาอนุรักษ์ผ้าไทยของเรา
ค่ะก็ฝากติดตามชมรายการทอฟ้าผ้าไทยนะคะปีสองที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่สี่สิงหาคมนี้แล้วกันค่ะก็เรียกว่าเป็นการเชิญชวนให้เราได้ได้หันมาใส่ผ้าไทยให้ความสำคัญในในสิ่งที่เรามีในความเป็นไทยของเราจริงๆนะคะก็เชิญชวนทุกๆคนค่ะ
ผ้าไทยไม่ตกยุคใช่ไหมคะ
ไม่ตกยุคค่ะยังอินเทรนด์ได้เสมอค่ะ
เห็นเดินแบบคู่กันเมื่อกี้หลายคนคิดไปถึงเอ๊ะชุดแต่งงานจะใช้ผ้าไทยหรือเปล่า
ไปโยกอะไรอย่างนี้
มีเล็งๆไว้ยัง
ก็ให้ชมรายการนี้ก่อนดีกว่า
แล้วงานคู่กันแบบนี้ยังไงคะค่าตัวต้องอัพด้วยหรือเปล่า
เอ่อจริงๆอันนี้ก็ถ้ามีโอกาสเราก็เราก็ยินดีให้มันมาทำด้วยอยู่แล้วค่ะเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
ค่าตัวนี้เลยปกติไหมคะแพน
ปกติค่ะ
ค่าตัวพี่หมีให้แพนหมดเลยไหมคะ
ค่าตัวแพงไหมคะ
ฮะ
ให้น้องแพนหมดเลยหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ให้น้องแพนหมดเลยหรือเปล่า
ค่าตัว
ค่าตัว
ยังไม่ทราบเลยครับ
นี่เป็นพี่หมีรู้จักกับพี่ๆที่เป็นเจ้าของของของรายการนะคะแล้วก็พี่ๆก็เลยบอกว่ามาช่วยมามาช่วยกันเดินให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่หมีก็ยินดีค่ะ
แต่เห็นออกงานคู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยนะคะ
ก็ถ้ามีโอกาส
มีคนติดต่อให้ถ่ายแฟชั่นอีกไหมคะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยหลังจากเล่ม
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
ยินดีรับทุกงานไหมคะแฟชั่นคู่ wedding อะไรอย่างงี้ก็โอเคไหม
เอ่อ ต้องดูตามเวลาพี่หมีค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาโอเคอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีค่ะ
ดูทุกอย่างไปได้สวยมีพูดคุยกันเรื่อง
จนแบบว่าออก
อ่า
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
<laughs> มีพูดคุยกันเรื่องเออสละทรงสละโสดยังครับ
มีพูดคุยเรื่องแต่งงานหรือยังคะ
เมื่อยไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
พี่หมีมีเกรินเกินพูดขอน้องแพนบ้างยัง
พี่หมียังเขิน
เออ
อะคะ
อะไรนะครับ
มีพูดกันเกินขอน้องแพนบ้างหรือยังคะ
อ่ามีได้คุยเรื่องนี้กันหรือยัง
มีคุยเรื่องอนาคตหรือยัง
เราก็ต่างคนต่างทำงานเนาะ
ค่ะ
ได้มีวางแผนไว้บ้างไหมคะว่าจะกี่ปีดี
อย่ากดดันพี่หมีค่ะ
แล้วส่วนตัวแพนพร้อมหรือยังคะถ้าพี่หมีโอเค
แล้วพี่หมีมาขออะไร
เราก็ happy ทุกวันนะคะก็เนาะเหมือนเดิมแล้วกันค่ะ
พร้อมจะเป็นคุณนายตำรวจหรือยัง
เราพร้อม ก็ เป็นค่อยไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเหมือนคำเดิมที่พูดตลอดนะคะ ก็ก็เอาเป็นว่าเรามีความสุขทุกวันแล้วกันค่ะ
พี่หมีอยากสละโสดยังคะ
ข้างนอกฝนตกไหมครับ
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยนะครับ
ผมว่าข้างนอกอาจจะฝนตกนะครับรถติดครับ
เราก็ยังชวนชวนกันทำกิจกรรมดีๆกันมากกว่าค่ะ
พอออกงานด้วยกันบ่อยๆอย่างเงี้ยหลายคนก็ยังสงสัยว่าพี่หมีไม่ได้ทำงานเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมียังยังมีคนแบบสงสัยอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่าพี่หมีบอกเลยค่ะ
ก็ ทำครับก็เช้าก็ทำงานปกติแล้วพอตอนเย็นเนี่ยอย่างวันเนี้ยวันนี้ก็คือนี่ก็หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งแล้วมันก็คือเป็นเวลานอกเหนือเวลาราชการแล้วครับ
เรียกว่าไม่กระทบกับเวลา
ไม่ครับเพราะว่างานของผมเป็นงานนั่งโต๊ะมากกว่าที่ไม่ใช่เป็นงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ
ยืนยันได้เนาะว่าไม่ได้ละทิ้งหน้าที่
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
พี่หมีเพื่อนเพื่อนตำรวจด้วยกันมีแซวไหมคะว่าเดี๋ยวนี้แหมเป็นดาราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ออกกล้องบ่อยอะไร
เออ
มีบ้างครับ
มีเขินไหมคะเวลาโดนเพื่อนๆอ่า
เนี่ยตอนนี้ผมยังเขินอยู่เลย
นะคะน้องแพน
อ่ะน้องแพนค่ะมันมีข่าวว่าทางพี่หน่อง ช่องเจ็ดนะคะมีการเรียกประชุมเกี่ยวกับในช่องบอกว่าจะมีการลงมาตรการแบบว่า ฟันดาบดาราที่แบบรับอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่
เราได้พอได้ยินกระแสนี้บ้างไหม
อ จริงๆเพิ่งได้ยินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะคะ
ถึงกระทั่งว่าลงดาบว่าถ้าเกิดเจอออกงานอีเวนต์บ่อยๆแล้วแบบไปทับกับคิวละครอาจจะแบบให้ออกเลย
อืม ก็เราก็ต้องเอ่อทำงานตามสมควรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อย่างงานละครตอนนี้ก็มีถ่ายอยู่แล้ว ซึ่งก็มีคิวที่ที่ล็อกเอาไว้อยู่แล้ว ก็จะไม่ไม่ได้มีอะไรกระทบกันค่ะ
พอมีข่าวมาอย่างนี้กลายว่าเราติดโผเป็นอันดับแรกๆเลย
เราติดโผเลยเหรอคะแหมก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ พี่หน่องเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่ที่น่ารักมาก ท่านก็เมตตาเสมอ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรก็คือเอ่อคุยกันได้อยู่แล้ว คงคงไม่ได้มีอะไรที่ต้องรุนแรงหรือ หรือทำมาตรการอะไรแบบนั้น
ถ้ามีมาตรการแบบนี้จริงๆน้องแพนจะรับได้ไหมคะ
แพนคะเราแอบหวั่นไหมคะเพราะว่าเราก็เป็น
ถ้ามีมาตรการแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะพร้อมรับได้ไหมคะน้องแพน
อะไรนะคะ จริงๆแพนว่าเราก็คือทำงานด้วยความสุขกันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แพนว่าเรานักแสดงเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็มีอะไรที่เราสามารถพูดคุยกันได้อยู่แล้ว
ส่วนตัวแพนเค้กเคยมีปัญหาเรื่องนี้กับทางกองบ้างไหมรับงานอีเวนต์แบบเคยคิวชนกันอะไรแบบนี้ไหม
คือเรา
ส่วนใหญ่เป็นจะเจอกองที่น่ารักอะค่ะ คือเราก็จะรับงานตามใช่คุยกันได้ แล้วก็บางงานที่มันมันสมควรหรือบางทีขออนุญาตไปเรียน ซึ่งทางกองก็จะเข้าใจ คือเขาก็จะสามารถเอ่อเอ่อหลบหลีกหรือเราทำอะไรได้ก่อนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาค่ะ
แพนเห็นด้วยกับกฎนี้ไหมคะ ที่ออกกฎแบบนี้
มาตรการนี้เหรอคะ
อ่าเห็นด้วยไหมคะ
เอ่อจริงๆแพนว่าเอาเป็นว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะคะ เราก็ต้องมาเอ่อดูแลตัวเองในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของเวลาให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ
หลายคนก็เลยสงสัยว่า
หวั่นไหมเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงนักแสดงที่มีอีเวนต์เยอะเหมือนกัน อาจจะคนอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นเราที่มีชื่ออยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่ได้หวั่นนะคะ
กลัวจะมีผลกระทบตามมาไหมคะหลังจากมาตรการนี้ออกมา
เอ่อคิดว่าไม่น่าจะมีค่ะ
ขอถามอีกเรื่องนึงค่ะมีอีกประเด็นนึงเขาเมากันว่าตอนที่แพนไปถ่ายแบบที่มาเก๊า
ค่ะ
ว่าเขาเมากันว่าเฮ้ยเราเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไปถ่ายแบบยังไงคะแก้ข่าว
ที่มาเก๊าอะเหรอคะ
ค่ะ
เขาเพิ่งไปมาเองนี่
เออ
เออไม่มีอะไรนะคะ เราก็ทำงานกันตามปกติ แล้วก็ได้ทำงานกับเอ่อพี่ใหญ่ แล้วก็พี่ๆเอ่อช่างหน้าช่างผมทุกคนก็เป็นทีมงานมืออาชีพอยู่แล้ว ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มีบ่นมีร้อนมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อุ้ยทำงานสนุกมากเลยค่ะ เราอยู่แต่ในในที่เย็นๆตลอด แล้วก็สถานที่ก็สวยมากเลย
เขาบอกว่าเราต้องเลือกที่นั่งตอนบินไปเป็นแบบ first class อะไรอย่างงี้ด้วย
เราไม่ได้ไปเราไปเองอะค่ะ เราก็ไม่หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปพร้อมทีมงานด้วย แล้วก็ไปเจอเขาที่นู่นเลย
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกองแน่นอน
เออใช่ค่ะ เพราะว่าได้เจอทีมงานในช่วงที่ถ่ายพอดี แล้วก็คุณแม่เองก็ประสานงานในในส่วนของการทำงานต่างๆอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
พี่หมีตามไปด้วยใช่ไหมคะทีมงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็คือเรามีโอกาสได้ตั้งใจว่าอยากจะไปทำบุญก่อน ไปกราบเจ้าแม่กวนอิมที่ฮ่องกงก่อน ก็เลยก็เลยเดินทางไปล่วงหน้าค่ะ
พี่หมีว่าไงบ้างคะมีคนเมาส์ว่าเราก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอครับ
ต้องออกตั๋วให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเมา
ตั๋วรู้สึกจะไปกันเอง
เออเราเดินทางกันเอง
ก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหา
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเราไปก่อนด้วยเราไปเองมากกว่า
เห็นไปไหว้พระขอพรนี่ขอเรื่องความรักหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่เป็นสุขภาพแล้วก็เรื่องงานค่ะ
เรียกว่าไม่มีปัญหา
เรื่องว่าทุกเรื่องเลย
แล้วให้พี่หมียืนยันนิดนึงค่ะว่าน้องไม่มีปัญหา
อ๋อไม่มีครับ ไม่มีครับ
โอเคอ่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว